มีสูตร
อืมสูตร
สูตรปลดหนี้
ปลดหนี้เท่าไหร่น้องเบล
10 ล้าน
ฮะ
10 ล้าน
จริงไหมนี่
ครับ อีหลี
โอ้
ว่าเราเป็นหนี้ล้มละลายมา
ครับ
แล้วก็มาเฮ็ดสูตรเลขเอานี่ล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเบลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
โอ้มาตามนัด
ครับ
น้องเบลนัดปล่อยเลขพ่อโส
แม่น
โซดา
โซดา
พ่อโซดา
คือหูยินข่าวว่าเพิ่นสูตรนี่เพิ่นเอาไปปลดหนี้10 ล้านอีหลีบ่
แม่นครับ มันก็บ่ได้ว่าเทื่อเดียวเนาะ เพิ่นก็เรื่อยๆ
เออ
ถือเรื่อยๆ
เอาเรื่อยๆจั่งซี้นะ บ่แม่นว่าปังเทื่อเดียว เพิ่นก็เอามาเรื่อยๆจั่งซี้นะ
เพิ่นไปเป็นหนี้อีหยังจัง10 ล้าน
คือเพิ่นเป็นหนี้ก็ครอบครัวเพิ่นล่ะ
โอ
ครับผม
เพิ่นเฮ็ดธุรกิจ
้
เฮ็ดธุรกิจ
โอ
เออ
แล้วบัดทีนี้เป็น
้
ก็เลยเหมือนล้มละลายเนาะเพราะ
ใช่
จ้า
ว่าแล้วบัดทีนี้เพิ่นก็เลยเป็นหนี้ เพิ่นก็เลยได้แบบว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้ปลดหนี้จั่งซี้นะ
ได้ อ
เออเออเออ
เพิ่นืก็
ม
มีมาทาง อั่น ตัวเลขจั่งซี้นะ
เพื่อนเป็นสูตรเพื่อนเหรอน้องเบล
เป็นสูตรครับ เป็นสูตรเพิ่น
แต่เพื่อนไม่ออกกล้อง
บ่
สมัยก่อนเพื่อนออกเคยออกอยู่ใช่ไหม
<laughs> แม่น แต่กี้เพิ่นก็ออกอยู่
อืม
อืม
แต่ว่าบัดทีนี้เพิ่นก็เวียกหลาย
อืม ครับ
เพิ่นอยู่ไสสิให้เบิ่งแหน่
นู่น
เหมือนอยู่ข้างหลัง
โอ้
เพิ่นเฮ็ดพญานาคอยู่เทิงปลาย
อยู่ข้างบนอยู่นะ
นาคุณน่ะพี่น้อง
ปลายพู้นน่ะ
บ้านอยู่ปลายนู่นน่ะ
ไป
แม่นเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดผู้สร้างอยู่นี่เดะ
ครับ
เ
อืม
โอ
จดีย์นี่ก็
้
อืม
เพิ่นเป็นคนเฮ็ดคนสร้าง
ครับ
เพิ่นเฮ็ดให้แล้ว
แต่
คืออยู่ในเนี่ยก็จั่งซี้ล่ะก็พญานาคองค์นี้เลาก็เป็นเฮ็ดคนเฮ็ดโครงให้อิหยังจั่ง
ป๊า ด อืม อืม
เออ
ซี้นะ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างอยู่นี่ แล้วปู่เพิ่นให้นำ
อืม
ถ้าว่า
เป็นพ่อของน้องเบลใช่ไหม
พ่ออาจารย์ต้อม
พ่ออาจารย์ต้อม
พ่ออาจารย์ต้อมอืม
แม่นครับ เป็นพ่ออาจารย์ต้อม
เพิ่นบ่ออกกล้อง
อืม
แม่น เพิ่นบ่อยากออก
เพิ่นย้านกล้อง แต่ว่าให้น้องเบลเว้าแทน
<laughs> เพิ่นบ่อยากออก ครับ
เพื่อนปลดหนี้เท่าไหร่นะ
10 ล้าน
โอ้โห
ครับผม เพิ่นก็ปลดมาเรื่อยๆจนว่าเพิ่นเบิ
คนคิงลูกเนาะ
ไม่ได้ปลดครั้งเดียว
ดหั้นล่ะ
โอ้ยตั้งว่า10 ล้านเนาะ
บ่ได้ปลดครั้งเดียวแม่น
เออ
อืม
ผู้ใดว่า โอ้ สิ อั่น มาปลดได้ปานนั้นเทื่อเดียวก็มันก็บ่แม่น เพิ่นก็ปลดมาเรื่อยๆ
อืม อืม
ก็เอาเพิ่นก็อั่น
อืม
เอาสูตรเอาอิหยังเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
ครับ
ในการเฮ็ด
แต่ว่ากันอยากเว้านำเพิ่นนี่ก็มาว่างอาจารย์ต้อมโลด
ครับ
ดงนาคนครเพิ่นก็เว้านำอยู่แม่นบ่จ้า
แม่นครับ ดงนาคนครเพิ่นก็เว้านำ
แต่ว่าเพิ่นบ่ออกกล้อง
เออ
แม่นครับ
อืม
เพิ่นบ่ออกกล้องเพิ่นเฮ็ดงาน เพิ่นมาเพิ่นก็มาเฮ็ดอั่น
อืม
เฮ็ดงานเฮ็ดอิหยังเพิ่นอยู่ในนี่ล่ะครับ
อืม หรือว่าใครอยากจะมาขอเลขก็มาขอได้กับพ่อ
ค่ะ
ครับ
ท่านได้แต่ว่าท่านไม่ออก
ครับผม
ท่านไม่ออก
กล้อง
บ่ออก
กล้อง
<laughs> บ่ออกกล้อง
อืม
เพิ่นย้านกล้อง
ถ้าออกก็สิดีเด้เนาะ
หรือไม่ก็ทักหาน้องเบลก็ได้
ครับแม่นครับ ทักหาได้ โทรหาได้ครับ ก็เบ
ค่ะ
ติอ่ะ
อร์ผมก็สิเป็น 065 ครับ
ครับ
621 7281
อ
ครับผม
ื
ย้ำอีกจักเทื่อ
ม
065 621 7281
อัน
ครับ
ครับผม
นี้เบอร์ติดต่อ
ครับ เบอร์ติดต่อ ก็ติดต่อมาถามเรื่องเลข
625
0656217281
จดไว้
7281
จดไว้นะฮะ
ครับ
อ
คนมาหืลายบ่จ้ามาลงหน้าหน้าท้อง
ม
ก็ลงมาลงหลายนัดมื้อมาแหน่
อืม
แล้วก็ห่าลางเทื่อโทรมาแต่กรุงเทพว่าสิให้พาอาจารย์ต้อมลงกรุงเทพจักเทื่ออยู่มีแต่สายกรุงเทพ <laughs>
โอ้ จะไปกรุงเทพแล้วทีนี้
เขาเจ้าอยากมาห่าลางเทื่อเจ้าโทรมา
คักคัก
อั่นน้องเบล อยากมาลงนะแหม มาจั่งใด
อืม ครับ
บ่มีรถส่วนตัว เขาเจ้า
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็เลยว่า อั่นบ่ซั้นก็นั่งเครื่อง หรือ อั่นนั่งรถมาลง บขส.
ครับ
ลงบขส. ไปจั่งใดต่อว่าซี้ เอ้าเดี๋ยวผมไปรับก็ได้ <laughs> อยากมาหลาย
โอ
ค้รับผม
คือเขาอยากมาลงหน้าทองด้วย
แม่นครับอยากลงมาลงนะกับอาจารย์ต้อมจั่งซี้นะ
ครับ อืม
หลายคนเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการค้าเขาเจ้า
ครับ ครับ โอ้มานี่ได้คุ้มนะได้มาขอโชคได้มาทำบุญเนาะน้องเบลเนาะ
แม่นครับ ครับ แม่นครับ แม่น
ได้มาเปิดดวงแถมมาได้แนวทางของพ่อโซดาเราด้วย
ครับ <laughs> ครับผม
บ่เงิดหยังดอกปลดหนี้
<laughs> คือปลดหนี้เท่าไหร่นะปลดหนี้เท่าไหร่นะให้ FC ได้ชื่นใจหน่อยฮะ
10 ล้าน 10 ล้าน
10 ล้าน
ครับผม
พอโซดาเนี่ย
โอ้
ครับผมแม่น
เป็นสูตรเหรอน้องเบล
เป็นเลขสูตรเพิ่นครับ
พอโซดาปลดหนี้
เป็นเลขสูตร
อืม
แต่ว่าเลาสอนสูตรผมแล้วล่ะ
เป็นไหม
ได้อยู่
เป็นแล้วใช่ไหม
ได้อยู่
อ้าวก็ยังดี
เลาสอนให้แล้วมื้อเช้านี้
โอ้เพิ่งสอนให้เมื่อเช้านี้
แม่นครับ แล้วอั่นว่าเอามาสิบอกว่าซั้น
อืม ครับ
เลาก็เลยให้เขียนลงไป
โอ
เลาก็บอกว่าอันนี้จั่งซี้จั่งซี้เด้อจั่งซี้นะ
้ ครับ ตรงกับสูตรของน้องเบลไหม
พี่โบ
ตรงอยู่ มันตรงตัวหนึ่งแต่ว่าพ่อเลาสิเน้นอีกตัวหนึ่ง
อืมตรง อ๋อสูตรของน้องเบลเน้นตัวไหน
ครับ 18
18
ครับ
แล้วของพ่อโซดา
พ่อเลาเน้น61
61
ครับ ครับ
ชื่อแกเพราะเนาะชื่อโซดาเนาะ
<laughs> โซดา 285
สิถามหาว่า
โซดาสองไปนาเอามันแม่นบ่
สิถามหาอยู่
<laughs>
เขาว่าละน้องเบลลืมถามเขาดูว่าสูตรนี้
สูตรพ่อเลาก็เข้าเลยครับผมเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งอยู่
อ๋อย้อนหลังนี่เข้ากี่งวดน้องเบล
ก็เข้าเกือบซุงวดอยู่เดะ
โอ้น้องเบลทำย้อนหลังอยู่ใช่ไหม
ผมเฮ็ด แม่น ผมเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งนะ
ครับ
ครับ
สองตัวหรือสามตัวครับสูตรพ่อนี่
สูตรพ่อเลาส่วนหลายเลาสิได้สองตัว
สามตัวมีบ้างไหมน้องเบล
สองตัวสามตัวนี่แล้วแต่เลาสิเอาขึ้นมาจั่งซี้แหมครับ
อ๋อ
ครับ
อยากได้เด้เนาะ
อืม
<coughs> ได้ถามเลาตั่ว <laughs> ลองถามเลา
เออเดี๋ยวให้น้องเบลไปถามให้เนาะ
ครับ
ต้องถามเล่าห้องไปเลย
ครับ ลองตะโกนถามได้ไหมน้องเบลนี่
<laughs>
พ่อมีสูตรสามตัววะนี่
เลาอยู่ไสล่ะอยู่
เนี่ยอยู่บนนู่นน่ะ
เออ
อ๋อ
โอ้
เลามัดนั่งร้านนะจ๊ะ
บ่
เดี๋ยวสิเฮ็ดพญานาคปู่องค์ดำ
<laughs> อืม
ครับ องค์ใหญ่อยู่
ก็เอาไว้ ให้รอบหน้าให้น้องเบลได้เรียนรู้ดีกว่าได้เรียนกับพ่อแล้วค่อยมาถามดีกว่าว่าชุดสามตัวจะมีตัวไหนเนาะท่านก็กำลังยากงานอยู่
แม่น ครับ แม่นแม่น ครับ เลายากงานอยู่
นะครับ ครับผม
แต่ว่าอันน่าสนใจเลยเนาะ
ปลดหนี้10 ล้านเนาะไม่ธรรมดาดิ
แล้วปลดหนี้ได้จักล้านก็สูตรพอ
อืม
10 ล้านครับผม
โซดา
10 ล้านเลาก็ มาเรื่อยเรื่อยนะ
ปลดหนี้10 ล้าน
ครับ เลาก็ อั่น หนักอยู่แต่ละงวด
เราก็เป็นหนี้หลายอยู่เนาะ
โอ้
แม่นแม่นครับเป็น
คือเราไปเฮ็ดธุรกิจแล้วล้มละลาย
ครับ แล้วก็นี่ล่ะเลาก็มาเฮ็ดสูตรเอา
ครับ
อืม
ครับ แต่ว่าเลาสิบ่ค่อยบอกไผดอกเลาสิอักเอาเลา <laughs>
เออ <laughs>
เออเราเป็นช่างปั้นพญานาคบ่
เลาเฮ็ดโครงให้ได้เฮ็ด อั่น โครงเฮ็ด อั่น พญานาคเฮ็ดเจดีย์จั่งซี้นะครับ
อื
ครับ
ครับ เลาก็เฮ็ดโครงดัดโครงให้จั่งซี้นะ
ม
โครงปู่โครงย่า
อืม
ทุกทุกอันล่ะที่อยู่ในนี้น่ะ เลาเป็นคนเฮ็ดโครงให้เบิด
ครับ
ครับ
เราแต่ว่าเราปั้นพญานาคบ่ได้แต่เราขึ้นโครงได้
ครับ แล้วปั้นก็สิเป็นอาจารย์ต้อมปั้น
อ
โอ้อาจารย์ต้องเป็นคนปั้น
ืม
แม่นครับ อันนี้ก็อาจารย์ต้อมโอบกับผมนี่ล่ะ
ครับ
ให้เริ่มเฮ็ดเรื่อยเรื่อย
อืม
ครับ แต่ว่าโครงนี่พ่อเลาเป็นคนขึ้นให้
อืม
ขึ้นโครงให้
ครับ
แต่ว่าเจดีย์พ่อเลาเฮ็ดเองเบิด
สูตรปลดหนี้10 ล้านแต่ว่าพ่อเพิ่นบ่บอกไผบอกแต่น้องเบลกับอาจารย์ต้อม
ครับ บ่ครับ แม่นครับ ห่าลางเทื่อเลาก็เอาผู้เดียว
อืมอักเอาคนเดียว
เออ
อืม
ถูกแล้วว่าซี้น่ะ เอ้า
เออ
ไปถูกตอน <laughs> คือบ่บอก
อักเอาผู้เดียว
แม่นครับ
บ่ให้ไผเลย
บ่
มื้อ
อักจนได้
นี่
นี้ล่ะ
ปลดหนี้แหม
ก็คือ อั่นเนี่ยญาติพี่น้องจั่งซี้
เออ
ก็เขาเจ้าว่า เอ้า คือถูกคือบ่บอกกันแหน่ โอ้ย ห่าลางเทื่อมันก็จั่งใดล่ะ
ลางเทื่อก็หลุดย้านมันหลุดเราบ่บอกไผ
แม่นครับ แม่น บ่ได้บอกไผแม่น
อักซื้อเอา
เอาซื้อเอา
แต่ว่าคนที่ฮู้คือน้องเบล
ครับ ก็รู้นำเลา ห่าลางเที่ยรู้นำแล้วก็บ่เอานำเลา
อ๋อ ครับ
หมู่น้ำเล่าว่าเอา
<laughs> เลาก็ได้
เอ
จนได้ปลดหนี้
เซยติ
อ
อีหลีติน้อง
น้องเบล
ครับ
เบล
ก็ได้ปลดหนี้ล่ะครับ ได้ปลดหนี้ได้มาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่ล่ะ
ปลดหนี้จักล้าน
ครับ
อืม
ก็
ก็10 ล้าน
โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย
เลา ครับ
ถูกหลายงวดจนปลดหนี้ได้
ถ้าเป็นนี้ ครับ ถูกหลายงวดมา บ่แม่นว่าถูกเทื่อเดียวเนาะ <laughs>
อื ม
งวดเมื่อกี้ของพ่อนี่ถูกตัวไหนน้องเบล
งวดเมื่อกี้ของพ่อเลาเข้าบ่ เลาก็สิเข้าล่าง แต่ว่าเลาสิเน้นบนเน้นล่างจั่งซี้แหม
แปด งวดที่ละ85เหรอ
ครับ
โอ้
เลาก็ได้
ครับ ก็เอาเนี่ยขอดูนะครับของพ่อจะมีตัวไหน นะครับผม
อืม
เดี๋ยวสามตัวน้องเบลตามให้หน่อยนะเดี๋ยวจะมาตามนะน้องเบลนะ
ครับ ครับ
ครับ
สามตัว
อ่ะน้องเบล
ครับให้น้องเบลยกนะครับ
ยกไปนะ โทรศัพท์มา
เอา FC ครับผมแคปหน้าจอเนาะ สูตรปลดหนี้นะครับของพ่อโซดา
ครับ
ชื่อเพราะนะพ่อโซดา
หรือบ่ก็สร้างปั้นพญานาค
<laughs>
ช่างปั้นพญานาค
ครับ
อืม
เฮ็ดโครงเฮ็ดหยังเลาก็ขึ้นให้เบิด
อืม
ครับ แต่ว่าเลาเฮ็ดกับปู่กับย่าเนาะ เพิ่นก็ให้
อื
ครับ
ครับ
ม มากระจัดกัดกับพาน
อืม เอา